วันนี้จะมาสอนคลายปวดสะบักจมได้ภายในหนึ่งนาทีนะคะ เรามาดูท่าแรกกันนะคะ ท่าแรกนะคะ ให้ยื่นแขนออกมาสองข้างแบบนี้นะคะ จากนั้นให้งอแขนข้างที่ปวดนะคะ ไปด้านข้างฝั่งตรงข้าม แล้วก็งอข้อศอกของอีกข้างหนึ่งนะคะ ทับแขนข้างที่ปวดไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้ค้างท่าไว้นะคะ นับสิบห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จากนั้นให้ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ยื่นแขนมานะคะ ด้านหน้าแบบนี้ค่ะ งอแขนนะคะ ไปฝั่งตรงข้ามแล้วก็งอข้อศอกอีกข้างหนึ่ง มาทับแขนด้าน เอ่อ แขนที่งอนะคะ นับสิบห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ผ่อนค่ะ จากนั้นนะคะให้ทำมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ยื่นมือพร้อมกับงอโก่งหลังนะคะ หลังส่วนบนแล้วก็ก้มคอ ก้มหน้าลงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กลับ เดี๋ยวดูด้านข้างบ้างนะคะ มือประสานกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ยื่นแขนออกไปด้านหน้า โก่งหลัง แล้วก็ก้มหน้าลงนะคะ เขม่าท้องสูดหายใจเข้าออกให้ลึกๆนะคะ แล้วก็กลับค่ะ ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จากนั้นนะคะ ให้ค้างท่าไว้นะคะ นับ สิบห้า นะคะ เขม่าท้องสูดหายใจให้เข้าออกให้ลึกๆนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ผ่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ เอ่อ ยืนสี่ขานะคะ แบบนี้ ยืนสี่ขาแบบนี้นะคะ แล้วก็โก่งหลังขึ้นเป็นแมวนะคะ พร้อมกับก้ม ก้มหน้าลงนะคะ เพื่อเป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณสะบักนะคะ ที่ทำให้เกิดอาการสะบักจม แล้วก็ผ่อนค่ะ กลับมาท่าเดิมนะคะ เราจะทำทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะคะ แล้วพอครบ สิบห้า เนี่ย เราก็จะค้างท่าไว้นับ สิบห้า อีกนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จากนั้นให้ค้างท่าไว้นะคะ โก่งหลังเป็นแมวนะคะ ก็อย่าลืมก้มหน้าเขม่วท้อง สูดหายใจเข้าออกที่ลึกๆนะคะ ค้างท่าไว้นับสิบห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ผ่อนค่ะ ทำทั้งสามท่านี้นะคะ ทำทั้งหมด สาม เซตต่อวันนะคะ แล้วการสะบักจมหรือปวดสะบักนะคะ ก็จะค่อยๆทุเลาลงนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ หรือถ้าเกิดอยากจะให้ยามิจอยทำคลิปวิดีโอดูแลสุขภาพด้วยตัวเองเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักแบบรัวๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็สามารถติดตามยามิจอยได้ถึง สี่ ช่องทางแล้วนะคะ มี TikTok IG Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Yami Joy Story ใน YouTube นะคะ ก็สามารถไปสมัครสนับสนุนได้ กดคลิกสมัครนะคะ ที่หน้าช่อง Yami Joy Story ใน YouTube ได้แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ